ทำไมถึงสวยแบบนี้เนี่ย ตั้งแต่วันนั้น โลกก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
เฮ้ยติงฉีช่วยฉันเล่นสองตาดิทารุณพวกเขาหน่อย
เที่ยงคืนแล้วไม่เล่นแล้วจะนอนแล้ว ฮะ
ไอ้หนุ่มไม่เป็นไรใช่ไหม
ฮะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยติงฉี
ไอ้หนุ่มไม่เป็นไรใช่ไหม
ไอ้หนุ่มไม่เป็นไรใช่ไหม